เอาไก่สาวนะครับมาเข้าโรงเรือนเลี้ยงไก่นะครับฟาร์มใหญ่ๆอย่างผมนะฮะเข้าไก่ทีละวันเป็นหมื่นหรือว่า 5,000 ตัวอย่างเงี้ยไก่อ่ะมันจะมาเป็นคันรถนะครับคันรถเราประมาณ 5,000 ตัวใส่เป็นกล่อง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 ไว้เยอะมากเลยนะครับเราใช้พนักงานอยู่ประมาณ 40 คนนะครับเพราะว่าแต่ละแผนกอาจจะมีหลายคนอย่างเช่น คนเข็นไก่ก็อาจจะต้องมีหลายคนนะครับเพราะว่าต้องทำงานต่อเนื่องนะครับแล้วสำหรับคนเอาไก่เข้ากรงเนี่ยก็ต้องมีหลายคนนะครับใบอนุญาตตัวเนี้ยมีเวลา 7 วันนะครับถ้า 7 วันเรายังเข้าไก่ไม่เต็มเนี่ยเราต้องไปขอต่อใบอนุญาตนะครับเคลื่อนย้ายไก่เข้ามานะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับไม่งั้นจะกลายเป็นไก่เถื่อนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องราชาไข่ไก่ผมวัดนะครับหรือเรียกอย่างว่าพ่อเลี้ยงก็ได้นะครับและนี่ก็คือ Series 365 วันตามติดชีวิตไก่นะครับวันนี้ก็เป็นตอนที่เอาไก่สาวนะครับมาเข้าโรงเรือนเลี้ยงไก่นะครับจนถึงในการเตรียมไก่ให้พร้อมก่อนที่ไก่จะออกไข่จะต้องทำอะไรบ้างไปดูกัน ในการต้อนรับไก่ที่จะมาออกไข่นะครับสิ่งแรกที่ต้องทำก็คือก่อนที่เราจะเอาไก่มาได้เนี่ยเราต้องไปขออนุญาตที่กรมปศุสัตว์ก่อนนะครับเขาจะมีเอกสารสำหรับกรอกนะครับเราต้องเตรียมไปให้พร้อมแล้วว่าเป็นการบอกว่าที่เราเนี่ยปลอดเชื้อพร้อมแล้วนะครับปศุสัตว์อำเภอก็จะมาตรวจนะครับว่ามีความพร้อมแค่ไหนเมื่อเราได้ใบอนุญาตแล้วเนี่ยเราก็จะส่งไปที่ต้นทางต้นทางก็จะเป็นเตรียมนะครับเอาไปทำอนุญาตเคลื่อนย้ายไก่มาให้เราอีกนะครับนี่ก็คือประเด็นแรกเลยนะครับเราต้องเตรียมก่อนล่วงหน้า 7 วันนะครับใบอนุญาตตัวนี้มีเวลา 7 วันนะครับถ้า 7 วันเรายังเข้าไก่ไม่เต็มเนี่ยเราต้องไปขอต่อใบอนุญาตนะครับเคลื่อนย้ายไก่เข้ามานะครับอันนี้สำคัญเลยนะครับไม่งั้นจะกลายเป็นไก่เถื่อนนะครับที่มาอยู่กับเรานะครับแล้วก็ประเด็นต่อไปนะครับคือการเตรียมโรงเรือนเช็คความเรียบร้อยนะครับก่อนที่เอาไก่เข้ามานะครับเช็คน้ำเช็คอาหารนะครับอย่าลืมนะครับเตรียมอาหารด้วยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไก่มาเนี่ยไก่จะต้องกินอาหารเลยนะครับเราก็ต้องสั่งอาหารล่วงหน้านะครับอย่างน้อยก็3วันนะฮะแล้วก็น้ำนะครับเช็คให้พร้อมนะครับว่ามีน้ำสะอาดนะครับหรือว่าเราแฟดน้ำในท่อเรียบร้อยดีหรือเปล่านะครับวิตามินนะฮะยาอะไรพวกนี้เตรียมไว้เลยนะครับก่อนที่ไก่จะมานะครับส่วนอย่างที่3นะครับก็เรื่องของการแผนซักซ้อมนะครับว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับเราจะเข้าไก่ตรงไหนต้นล้าวหัวโรงเรือนนะครับท้ายโรงเรือนต้องเตรียมความพร้อมจุดนะฮะแสงสว่างต้องมีไว้เลยนะครับเพราะเราเข้าไก่กันกลางคืนนะครับโดยส่วนใหญ่แต่ถ้าเกิดใครเข้ากลางวันเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเตรียมเรื่องความสว่างนะครับอย่าลืมนะครับแสงสว่างต้องเตรียมให้เพียงพอเลยนะครับมโนไว้เลยนะครับว่าต้องทำขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ สำหรับกระบวนการในการเอาไก่เข้านะครับเราต้องดูว่าเราไก่เข้าเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้า100 200เนี่ยไม่เป็นไรนะฮะเตรียมคน 2-3 คนแล้วก็ apply เอาหน้างานก็ได้นะครับแต่สำหรับฟาร์มใหญ่ๆอย่างผมนะฮะเข้าไก่ทีละวันเป็นหมื่นหรือว่า 5,000 ตัวอย่างเงี้ยเราต้องเตรียมความพร้อมซักซ้อมก่อนนะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างครับไก่อ่ะมันจะมาเป็นคันรถนะครับคันรถเราประมาณ 5,000 ตัวใส่เป็นกล่อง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 ไว้เยอะมากเลยนะครับไก่มาถึงต้องยกลงนะครับก็ต้องมีคนยกลงแล้วหนึ่งอย่างนะครับคนยกลงมาข้างล่างนะครับก็ต้องมีคนเข็นไก่นะฮะเข็นไก่เข้าไปในโรงเรือนนะครับเข็นไก่เข้าไปในโรงเรือนก็ต้องมีคนเอากล่องลงจากรถนะครับในโรงเรือนเสร็จแล้วก็ต้องมีคนเอาไก่ใส่นะฮะไก่ใส่ในกรงนะครับต้องเตรียมนะครับว่า ใส่ไก่ช่องละกี่ตัวนะครับ 450 ตารางเซนต่อตัวนะครับ ก็เท่ากับช่องละ 13 ตัวสำหรับของเรานะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยเอาไก่ใส่ช่องเสร็จก็ต้องมีเอากล่องไก่ออกนะครับ เอากล่องไก่ออกไปด้านหลัง มันจะมีคนที่ทำหน้าที่เช็คไก่นะครับ คือไก่เนี่ยเราจะต้องสุ่มเช็คนะครับประมาณ 2-3% นะฮะ นั่นหมายความว่าถ้า 1,000 ตัวเนี่ยเราต้องเช็คอยู่ที่ประมาณ 20 ตัว เพื่อเช็คน้ำหนักว่าไก่น้ำหนักเป็นยังไงบ้าง มีผอมไหมตัวเช็ค SCR ว่าไก่ได้ขนาดมาตรฐานที่เขาแจ้งมาหรือเปล่านะครับสำหรับแต่ละจุดเนี่ยเราต้องดูเลยครับว่ายกไก่เนี่ยควรจะต้องใช้กี่คนนะฮะอย่างสำหรับกล่องไก่เนี่ยอาจจะต้องใช้ 2 คนในการยกลงนะฮะสำหรับที่เราเองเนี่ยเรายกทีละเยอะมากเราใช้โฟล์คลิฟต์นะครับคนขับโฟล์คลิฟต์1คนนะครับเข้าไปช้อนนะครับช้อนกล่องไก่ลงมาวางที่รถเข็นนะครับแล้วก็เข็นเข้าเนี่ยฮะเนื่องจากเราเข้าไก่ทีละเยอะๆการทำงานไปเลยต้อง smooth ต่อเนื่องกันนะฮะ ที่ฟาร์มเราเองเนี่ยนะฮะเราเข้าไก่วันละ 10,000 ตัวนะครับต่อวันเนี่ยเราใช้พนักงานอยู่ประมาณ 40 คนนะครับเพราะว่าแต่ละแผนกอาจจะมีหลายคนอย่างเช่น คนเข็นไก่ก็อาจจะต้องมีหลายคนนะครับเพราะว่าต้องทำงานต่อเนื่องนะครับแล้วสำหรับคนเอาไก่เข้ากรงเนี่ยก็ต้องมีหลายคนนะครับรวมๆแล้วประมาณ 40 คนนะครับโดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยการเอาไก่เข้าโรงเรือนเนี่ยใช้เวลา 30 นาทีนะฮะต้องคำนวณให้ดีนะฮะรถมาจอดที่ท้ายโรงเรือนเนี่ยมันอยู่นิ่งไก่มาอยู่ในกรงมันจะไม่มีอากาศหายใจเพราะรถมันไม่ได้ขับนะครับก็ต้องรีบเอาลงให้เร็วที่สุดถ้าทำได้เร็วมากเท่าไหร่จะลดความสูญเสียแล้วก็ลดไก่ที่มันจะกระทบกระเทือนได้มากที่สุดนะครับ หลายคนจะเห็นว่ากรงไก่เรามีหลายชั้นสูงๆเนี่ยครับเราจะมีรถเข็นนะครับที่เป็นชั้นๆสูงๆแถวที่อยู่ด้านข้างเนี่ยก็จะเอากล่องไก่ขึ้นไปบนรถเข็นนะฮะสูงๆแล้วก็เอาไก่เข้าไปนะครับแต่สำหรับกรงที่มันมีสองข้างนะมีซ้ายมีขวาเนี่ยเราจะใช้ไม้กระดานพาดนะครับแล้วก็ใช้คนขึ้นไปบนไม้กระดานนะฮะอันนี้ก็จะช่วยให้ทำงานง่ายขึ้นนะครับแต่มันก็ไม่ได้แน่เสมอไปว่าต้องทำแบบนี้นะฮะเราสามารถพิจารณาดูหน้างานนะครับตามความเหมาะสมประเด็นสำคัญคือเพื่อให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยสะดวกที่สุดและปลอดภัยที่สุดนะครับอันนี้สำคัญเลยครับเขาทำงานได้สะดวกง่ายเนี่ยการจับไก่เขาก็จะนิ่มนวลขึ้นนะครับถ้าเขาลำบากนะยังต้องปีนด้วยจับมือนึงแล้วเอาไก่เข้ามือเนี่ยทำให้ไก่อาจจะบาดเจ็บได้ถ้าเขาทำงานได้สะดวกง่ายๆเนี่ยเขาสามารถเอาไก่เข้ากรงได้อย่างเบามือที่สุดนะฮะไก่ก็จะมีสุขภาพที่แข็งแรงพร้อมที่จะให้ไข่ได้เลยนะครับ ไก่เสียชีวิตระหว่างเคลื่อนย้ายนะครับใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบนะครับหลายคนสงสัยนะบริษัทขนส่งนะครับหรือว่าคนขับรถที่ดูแลเรื่องการส่งไก่นะครับเขาจะเป็นผู้รับผิดชอบในการเคลื่อนย้ายนะเพราะว่าเอาไก่ขึ้นรถไม่ตายมาตายบนรถเนี่ยความผิดหรือความรับผิดชอบจะเป็นของคนรถนะครับหรือว่าแล้วแต่ตกลงกันนะครับเพราะฉะนั้นคนรถเขาจะต้องดูแลเรื่องระยะเวลาในการขับมานะครับไม่แวะไม่โอเอนะครับให้มาถึงเราเร็วที่สุดเพื่อไก่จะปลอดภัยที่สุดถ้าไก่เสียชีวิตเนี่ยเขาจะเป็นผู้รับผิดชอบเราก็ถ่ายรูปนะครับแล้วก็แจ้งไป ต้นทางนะครับที่เขาส่งมาเขาก็จะเป็นคนคุยกับคนรถเองนะฮะหรือถ้าเกิดเราเป็นคนประสานงานคนรถมาเป็นรถเราที่เราจ้างมาเนี่ยเราก็แจ้งคนรถได้เลยนะครับว่าตัวนี้เป็นความรับผิดชอบของคุณนะฮะเรามีเงื่อนไขนี้ให้เขานะครับเขาจะรีบนะครับเดินทางให้เร็วที่สุดจัดสรรให้มันปลอดภัยที่สุดมาถึงเราไก่ก็จะไม่เสียชีวิตนะครับในเรื่องของการรับผิดชอบนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะตีเป็นเงินเลยนะครับเพราะมันง่ายดีคนรถเนี่ยไม่สามารถหาไก่มาทดแทนเราได้นะครับก็ตีเป็นจำนวนเงินตามราคาประกาศนะครับอย่างเช่นไก่ประกาศอยู่ที่ตัวละ175 บาทนะครับบวกค่าขนส่งอีก3 บาท178 บาทต่อตัวนะครับก็คิดเงินกันตอนนั้นเลยครับหักกับค่าขนส่งครับ ไก่ใหม่ที่ก่อนจะเอาเข้าในโรงเรือนนะครับเข้าเล้าเนี่ยเราจะสุ่มตรวจอะไรบ้างนะครับตรวจหน้าตาก่อนนะครับว่ามีฝีดาษขึ้นที่หน้ามีแผลที่หน้าไหมนะครับและน้ำหนักตัวนะครับต้องชั่งน้ำหนักตัวว่าตามเกณฑ์ที่เราตกลงกันหรือเปล่าส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณโล3โล4นะครับถ้าน้อยกว่าก็แยกออกไว้แยกออกไว้นะครับและดูนะว่าไก่มัน alert ดีไหมมันลุกขึ้นกินน้ำไหมหรือว่ามันนอนอย่างเดียวหรือว่ามีน้ำมูกไหลๆที่ปากเนี่ยฮะก็ให้คัดแยกไว้เลยนะครับพวกนี้คือไก่ที่มันป่วยไม่พร้อมที่จะไข่อันนี้สามารถเคลมคืนกับบริษัทที่เขาส่งมาได้เลยนะฮะพอเลี้ยงไปเนี่ยมันจะไม่ดีนะมันจะทำให้ไก่ส่วนใหญ่เนี่ยป่วยตามไปด้วยได้นะครับหรือว่าถ้าเราตกลงกันได้เนี่ยเราอาจจะต้องแยกไก่กลุ่มนี้ไปไว้ต่างหากนะครับและอย่างสำคัญนะผมลืมบอกไปแต่แรกนะครับตอนที่เอาไก่ลงจากรถนะครับเป็นไปได้เราเจาะเลือดเลยครับไว้ตรวจโรคนะครับหรือว่าตรวจภูมิคุ้มกันนะว่ามีภูมิคุ้มกันมาพร้อมแค่ไหนนะครับรีบส่งไปตรวจในวันรุ่งขึ้นนะครับเพราะผลมันจะประมาณ7วันที่จะมาถึงเรานะฮะและที่สำคัญหลังจากผลเลือดมาแล้วนะฮะเรามาอ่านดูนะครับว่ามีภูมิคุ้มกันตัวไหนที่มันต่ำๆนะฮะภูมิไหนต่ำๆเนี่ยเราสามารถแจ้งไปทางต้นทางได้ว่าภูมิมันต่ำให้เขาเคลมให้เรานะครับหรือไก่มันมาแล้วมันภูมิมันตกไหนฮะเราก็จะรู้ว่าเราจะต้องทำวัคซีนตัวไหนเสริมไปนะครับหลังจากที่ไก่มาอยู่กับเราแล้ว 1-2 สัปดาห์นะครับรอไปเนี่ยไก่มันเริ่มไข่แล้วเราไปบูตวัคซีนเนี่ยมันจะมีการกระทบกระเทือนนะครับคือเราไปจับไปฉีดมันให้วัคซีนหยอดปากอะไรอย่างเงี้ยก็ทำซะก่อนก่อนที่มันจะไข่ ส่วนใหญ่แล้วนะครับไก่เนี่ยมันเดินทางมาเนี่ยเขาจะไม่ได้ให้กินน้ำกินอาหารเขาจะงดมาก่อนนะครับเพราะว่าเดินทางมันอาจจะกระทบกระแทกอาเจียนได้นะครับแล้วก็เดินทางมันจะสูญเสียเกลือแร่ครับมันก็เหมือนกับเรานะฮะเราเล่นกีฬาเหนื่อยๆก็ต้องกินนะฮะไก่ก็เหมือนกันนะครับมาเดินทางมาเหนื่อยๆกินน้ำก่อนครับผสมวิตามินก่อนได้ครับผมเกลือแร่ก่อนได้นะฮะอันนี้จะช่วยให้ไก่มีพลังขึ้นนะฮะลุกขึ้นมาจิกกินอาหารที่เราให้ได้นะฮะก็จะช่วยได้เยอะเลยครับ อ๋อหลายคนสงสัยนะว่ามีวิธีการยังไงดูว่าเอาเจ้าไก่ตัวไหนไปไว้ตรงไหนนะฮะเราดูที่โรงเรือนเราเป็นหลักนะครับว่าในโรงเรือนเราเนี่ยตรงไหนอากาศดีที่สุดนะครับปลอดโปร่งนะครับเราก็เลือกตรงนั้นฮะใส่ไก่ให้เยอะที่สุดนะครับอาจจะ400 กว่า 430 ตารางเซนเพราะเป็นจุดที่อากาศถ่ายเทได้สะดวกไก่อาจจะอยู่เยอะได้กว่าปกตินะฮะตรงไหนที่มันแออัดหรือว่าอากาศมันไม่ค่อยถ่ายเทเนี่ยตรงนี้เราก็ใส่ไก่บางๆได้นะครับแล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยเราจะไปเลือกไก่นะฮะไก่ตัวที่มันตัวเล็กๆนะครับให้มันไปอยู่ด้วยกันหรือไปอยู่ตรงที่อากาศดีๆนะฮะมันก็จะค่อยๆกินอาหารแล้วโตทันเพื่อนนะครับในโรงเรือนเนี่ยเราเลี้ยงเป็นหมื่นนะครับบางทีเราเป็นแสนตัวเนี่ยเราจะต้อง เฉลี่ยไก่หรือว่าทำให้ไก่เนี่ยมันมีน้ำหนักหรือว่าสุขภาพสม่ำเสมอกันทุกตัวเพราะฉะนั้นแต่ละจุดที่ไก่มันอยู่เนี่ยมันจะต้องสบายเหมือนกันการอยู่แน่นไปเนี่ยมันก็ไม่สบายการอยู่หลวมไปมันก็สบายเกินเพราะฉะนั้นเราต้องเฉลี่ยไก่ตามจุดที่มัน smooth นะฮะที่อากาศดีที่สุดนะฮะไม่ได้มีหลักเกณฑ์ตายตัวนะครับอย่างไรนะฮะถ้ามันตัวเล็กก็ไปอยู่กับตัวเล็กตัวใหญ่ก็ไปอยู่กับตัวใหญ่ครับ สำหรับไก่ที่ป่วยถ้าเคลมได้ก็เคลมกลับไปเลยนะฮะถ้าเราตกลงกับทางขนส่งหรือว่าต้นทางที่เรามาเนี่ยฝากเลี้ยงไว้ก่อนเนี่ยเราควรจะแยกครับอาจจะไปอยู่ตรงจุดที่มันอากาศถ่ายเทสะดวกอยู่ท้ายโรงเรือนอย่างเงี้ยฮะมันค่อยๆกินอาหารอยู่ในจุดที่ไม่หนาแน่นมากนะครับและมันอยู่ท้ายโรงเรือนเนี่ยเวลามันอาจจะป่วยมีเชื้อโรคเนี่ยมันก็จะลมมันจะพัดออกท้ายโรงเรือนไปเลยไก่ตรงนั้นมันก็จะค่อยๆฟื้นและอยู่กันอย่างโอเคฮะพอมันแข็งแรงก็อาจจะย้ายไปไว้จุดอื่นได้นะครับเราไม่ควรเอาไก่ที่ป่วยไว้ตรงหัวโรงเรือนนะครับเพราะอากาศจะผ่านจากหัวโรงเรือนไปท้ายโรงเรือนนะครับไอตัวที่ป่วยเนี่ยมันจะมีเชื้อโรคนะครับก็จะแพร่กระจายไปทั้งโรงเรือนนะครับอาจจะทำให้ไก่ทั้งโรงเรือนป่วยได้นะครับ หลังจากที่ไก่มันเข้ามาในโรงเรือนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ต้องไปสังเกตดูนะครับกายภาพนะว่ามันกินอาหารได้ไหมนะครับกินน้ำพอไหมถ่ายเหลวหรือเปล่าเราต้องไปสังเกตดูนะครับถ้ามันมีถ่ายเป็นเลือดก็ต้องดูว่ามันเป็นอะไรนะท้องเสียหรือเปล่าถ่ายเหลวอะไรเงี้ยต้องรีบเคลียร์ยานะเพื่อให้สุขภาพมันดีเหมือนกันนะฮะอย่าให้มีไก่ป่วยเล็กๆน้อยๆในโรงเรือนนะครับเพราะว่ามันจะทำให้เป็นระเบิดเวลาครับก็จะป่วยลามไปใหญ่โตได้นะฮะ ไก่มันมาเข้าเราแล้วเนี่ยเมื่อไหร่จะเริ่มออกไข่นะครับดูสังเกตที่หน้าตามันนะครับหงอนนะครับหน้ามันจะแดงสวยเลยนะครับเวลาเรามือไปจับที่หลังเนี่ยไก่มันก็จะย่อตัวลงนะครับแล้วทำตัวสั่นๆนะฮะนั่นคือเริ่มเตรียมตัวที่จะไข่แล้วฮะเสียงร้องนะมันจะผิดแปลกไปนะครับมันอาจจะร้องกระตากกระตากนะครับสังเกตดูฮะมันจะไม่เหมือนตอนที่มาใหม่ๆตอนแรกที่ยังไม่ไข่นะฮะ ในช่วงก่อนที่จะไข่นะครับว่าไก่มันเข้ามาปุ๊บก่อนที่จะไข่เนี่ยเราจำเป็นจะต้องให้อาหารสูตรพิเศษนะครับถ้าจะเข้าของเราเนี่ยเราจะมีให้อาหารพีเลมันจะเป็นสูตรสำหรับก่อนไข่เพื่อขยายกระเพาะให้ไก่มันกระเพาะใหญ่สะสมธาตุอาหารให้เพียงพอก่อนที่มันจะไข่นะครับไก่มันจะไข่ก็ต่อเมื่อมันมีธาตุอาหารเพียงพอมีความพร้อมสมบูรณ์ในตัวมันแล้วนะฮะถ้าเราไม่เตรียมความพร้อมเนี่ยมันจะไข่ไปแล้วอาจจะหยุดไข่ได้นะฮะหรือว่าอายุไข่ของมันเนี่ยจะสั้นลงแต่ถ้าเราเตรียมความพร้อมเนี่ยอาจจะเลยไป100 สัปดาห์เลยก็ได้ครับ สำหรับไก่ที่ก่อนจะไข่เนี่ยฮะเราจะมีการให้วัคซีนที่เป็นพวกกลุ่มกรดอะมิโนนะฮะวิตามินรวมนะครับแล้วก็ตัวบำรุงตับนะครับให้เสริมไว้เลยนะครับพอตับแข็งแรงนะครับวิตามินสะสมในร่างกายพร้อมสมบูรณ์นะครับก็จะให้ไข่ต่อเนื่องและให้ไข่ได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็จุดสำคัญนะครับต้องเช็คน้ำหนักไก่ด้วยนะครับว่าน้ำหนักไก่อยู่ที่กี่โลแล้วนะครับแล้วก็ไปดูเรื่องแสงนะครับเราอาจจะต้องเพิ่มแสงจาก12 ชั่วโมงเป็น13 ชั่วโมงนะครับเพื่อให้ไก่ออกไข่ได้เป็นกระตุ้นเป็นเร่งฮอร์โมนให้ไก่มันเริ่มจะไข่นะฮะ ร่างกายไก่จะอ่อนแอลงนะครับก่อนที่มันจะไข่นะครับเพราะว่ามันความเปลี่ยนแปลงในร่างกายมันวูบวาบนะฮะเหมือนคนตั้งท้องบางทีมันจะมีแพ้ท้องมีอะไรอย่างเงี้ยไก่ก็เป็นเหมือนกันนะครับความผิดปกติในร่างกายฮอร์โมนต่างๆนะบางทีมีความเครียดนะครับหรือว่าอย่าทำให้ไก่มันตกใจมากนะครับอย่าให้เกิดการสเตรสนะฮะภูมิอาจจะลดลงนะฮะแต่อันเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกนะฮะเราต้องเตรียมความพร้อมตอนที่ไก่มาอยู่แล้วนะฮะมีการทำวัคซีนอะไรให้พร้อมเลยไก่มันจะแข็งแรงที่สุดก่อนที่มันจะไข่ในครั้งแรกนะฮะถ้าเราไม่ได้เตรียมความพร้อมเนี่ยพอมันไข่ปุ๊บเนี่ยมันอาจจะป่วยหรือมันอาจจะเสียชีวิตได้นะฮะ โดยสรุปนะครับวิธีการเอาไก่เข้านะครับการเตรียมความพร้อมพวกนี้สำคัญมากนะครับในการเลี้ยงไก่ไข่เพราะว่าไก่ไข่เนี่ยมันเข้ามาอยู่กับเราเนี่ยที่อยู่ไปถึง15 เดือนนะครับการเข้ามาเนี่ยเราจะต้องเตรียมความพร้อมทุกอย่างเลยนะครับเพราะไก่เนี่ยเขาไม่สามารถเดินเอาไปหากินเองได้เราต้องดูแลเขานะครับการเตรียมความพร้อมนี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับถ้าไม่พร้อมเนี่ยเขาจะอยู่อย่างลำบากนะครับการเตรียมความพร้อมที่ดีจะช่วยให้การไข่เนี่ยมันสามารถยืนยาวแล้วก็ระยะยาวที่สุดนะครับแล้วจะคืนผลกำไรมาให้เรานะครับให้คนที่เลี้ยงไก่เนี่ยสามารถทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเราเตรียมความพร้อมไม่ดีเนี่ยทุกอย่างจะยากไปหมดนะครับลำบากไปหมดนะฮะตลอดช่วงอายุไก่ที่อยู่กับเราไปถึง 14-15 เดือนเลยนะครับ สำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับไก่หรือว่าไข่นะครับหรือว่าการเตรียมโรงเรือนการเข้าไก่เนี่ยฮะสามารถฝากคำถามไว้ที่ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะครับหรือว่าใต้โพสต์นี้ได้เลยนะฮะสามารถติดตามได้ที่ YouTube นะครับแฟนเพจนะครับ TikTok นะครับ Instagram นะครับช่องราชาไข่ไก่ครับสวัสดีครับ